สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Panasonic 32 นิ้วนะครับ รุ่น TH-L32C20T นะครับ ผมแกะฝาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูครับ จริงๆก็ไล่เช็คตัวเสียแล้วครับ ก็เป็นแนวทางบอกแล้วกันครับ ตัวนี้แกะบอร์ดมาก็เป็นแบบนี้ ซึ่งจะเป็นฝาเหล็กปิดด้านล่างครับ อันนี้อยู่ด้านล่าง อันนี้อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบน ผมแกะดูเฉยๆครับ ตัวนี้นะครับ ไฟไม่เข้านะครับ หลอด LED ก็ไม่ติดนะครับ หลอด LED ตรงนี้ไม่ติดนะครับเนี่ยจะมีวงจรอยู่ ปกติจะเป็นสีแดงสีเขียวอะไรนะฮะตามการเปิดปิดนะครับ อันนี้ก็ปุ่มเปิดนะครับ ตัวนี้ตอนเช็คเบื้องต้นผมมองด้วยตาเปล่าผมก็รู้แล้วว่า C มันเสียนะครับ วัดไฟนะครับมี 5 โวลต์นะครับ DC 5 โวลต์นะครับ มีค้างไว้นะครับ ออกจากเมนบอร์ดมาก็คือตรงนี้ 5 โวลต์นะครับ ก็มานะครับ มาแล้ว หมายถึงว่าไฟมันมาอยู่แล้ว แล้ว C ผมยังไม่เปลี่ยนนี่ผมเปลี่ยนแล้วแล้วเช็คลายวงจรแถวนี้หมดแล้วล้างหมดแล้วครับ ล้างหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ล้างหมดละ มันจะมีด้านล่างสองอัน เดี๋ยวนี้จัดใหม่ครับ เพราะว่าไล่เช็คอยู่เดี๋ยวจะบอกจุดครับ วัดไฟ 5 โวลต์มีนะครับ ก็คือบอร์ดโอเคนะครับ บอร์ดจ่ายไฟมี 5 โวลต์มาเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ 5 โวลต์เสร็จขาที่ 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 6 ตรงนี้ครับ มันจะเป็นไฟตั้ง DC นะครับ ขาที่ 6 ครับ 6 นะครับ 6 เวลาเราตั้งมิเตอร์ไว้ครับ เราจิ้มไว้ขาที่ 6 เนี่ย 1 2 3 4 5 6 6 คาไว้แล้วจิ้มมิเตอร์อย่างนี้ครับ เปิดไฟตรงนี้ครับ กดเข้าปุ๊บ ไฟตรงนี้จะดีดขึ้นเป็น 5 โวลต์นะครับ DC นะครับ จะดีดขึ้นมา คือสวิตช์สั่งงานเปิดไฟย้อนให้ไฟย้อนมาวงจรเรียบร้อยแล้ว แต่วงจรยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันจะมาเปิดรีเลย์ตรงนี้ ไฟ 5 โวลต์จะมาคาไว้ มันรอไฟ trig ground มาอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งออกจากเมนบอร์ดตัวนี้มาครับ ก็เป็นขาที่ 7 ครับ 6 แล้วก็ 7 เลย 7 นี่จะเป็นเหมือน power on delay ตัวนี้ครับ รอคำสั่งมา on นะครับ ให้เปิดนะครับ ชุดนี้จะได้ทำงานครับ ชุดไฟสูงครับ แต่เผอิญมันไม่ทำงานครับ ผมก็ไล่เช็คพวก C พวกอะไรวัดแล้วคร่าวๆนี่คือรื้อออกมานะครับ เพื่อวัดไฟปกติตรงนี้มันจะต้องมีไฟเพื่อจะมาเลี้ยงพวก IC ข้อมูลแรม C แรมก็ CPU ซึ่งผมก็ไม่มีวงจรผมก็ไล่วัดตามภาษาช่างนะครับ ไล่วัดปุ๊บ นะครับ ก็ไม่มีตัวเสียลายก็ไม่ขาดนะครับ จนผมไล่ไฟชุดนี้แหละมาที่บอกว่า เป็น ไฟเลี้ยง นี่ครับ 3.3 หรือ เนี่ยครับประมาณนี้แหละ วัดตรงนี้เป็น L นะครับไม่มีมานิดหนึ่งถ้าตั้ง 12 โวลต์นะครับ จะมาขึ้นมาแค่นี้ นะครับ ผมไล่มาก็วัดว่าไฟชุดนี้มันมาจาก IC ตัวไหน IC ตัวไหนซึ่งเป็น IC ไฟ ปรากฏว่าไม่มีไล่มาสุดมันมาโผล่ตรงเนี้ยขาตรงนี้ครับ R คูณ 1นะครับ ก็ผมก็มองว่าตัวนี้น่าจะเป็น IC ไฟจ่ายให้พวกนี้หรือเปล่าเพราะว่าวัดทั่วแล้ววัดหาโยงวัด R คูณ 1จับขา IC ทั่วแล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งบนทั้งล่างก็คือไล่จับแบบนี้ครับไม่มีมานะครับ ไหน พวกนี้ผมไล่จับหมดอะไล่จี้หมดว่ามันจะไปโผล่ที่ IC ตัวไหน ก็คือไม่มีมันมาโผล่ที่ IC ตัวนี้ผมก็ IC ตัวนี้ก็เลยมาวัด นะครับ เจอเดี๋ยวล้างปิดก่อนครับสักครู่ครับ นี่ครับล้าง นี่ครับ ก็มาวัดไฟเจอ R นะครับมีปัญหานะครับตัวนี้ ซึ่งตรงนี้ครับ มันอาจจะมีปัญหาจากน้ำยา C นะครับตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้ผมจะเจอตัวที่2นะครับตรงนี้นะครับแต่ครั้งนั้นผมไม่ได้โพสต์ลงนะครับอันนี้ก็คือว่าถ้าเจอซ้ำซ้อนก็เลยเอาเป็นแนวทางนะครับ ดีกว่าไปหาซื้อบอร์ดนะครับถ้ามันทำได้นะครับ โอเคอันนี้ก็ไล่มาแล้วผมวัดไฟตรงนี้ DC นะครับ ได้5โวลต์นะครับตรงนี้เลยครับ มาวัดตรงนี้ได้ประมาณ2โวลต์นะครับ คือมันทำงานไม่เต็มที่นะครับ คืออาจจะเป็นไฟหลอกครับก็ได้ครับเพราะว่าวัด R คูณ 1ตรง R นี่มันไม่ขึ้นนะครับ R คูณ 1นี่ต้องขึ้นนะครับปกติถ้า R คูณ 1เนี่ย วัดไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเวลาวัดไฟมันมีอาจจะเป็นไฟหลอกลอยมาจาก IC ตัวนี้ครับ แต่ก็ได้ทำการเปลี่ยนเลยครับพอเปลี่ยนปุ๊บนี่ครับตัวเก่า0นะครับ0หรือ0 0 0ก็ได้หรือเป็นตัว L ก็ได้มาใส่นะครับ แต่ถ้ามั่นใจไม่มีอะไรช็อตหมายถึงวัดข้างๆแถวนี้ไม่มีช็อตหรือจับตรงฝั่งนี้ลงกาว ไม่มีช็อตก็ต่อตรงก็ได้ตามสะดวกครับแต่ผมแนะนำให้ใส่แบบเดิมดีกว่าครับ จะใส่ L หรือใส่อะไรกัน เหมือนฟิวนะครับ ก็ปรากฏว่าเปลี่ยนปุ๊บ รีเลย์ดังแปะ โอเคเลยครับ เพราะว่ามันมีไฟมันทำงานครบระบบปุ๊บมันก็จะส่งคำสั่ง on ไปเปิดรีเลย์ไว้ก็คือขา7นะครับขา7 ขา6เป็นไฟสวิตช์ on สวิตช์ on ตรงนี้ขา6ขา6ตรงนี้ สวิตช์ on 1 2 3 4 5 6 ใช่1นี่ขา6ส่วนขา7เนี่ย เป็นรีเลย์ เปิด on ไปปุ๊บก็ติดนะครับตอนนี้รีเลย์ล้างแป๊กแล้วครับ การไปเปลี่ยน C นะครับก็ต้องล้างปิ้นล้างวงจรนี้เรียบร้อยครับ C พวกนี้ ล้างปิ้นล้างวงจรไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปบัดกรีมันครับบัดกรีที่ขามันจะยากนะครับ ใช้คีมตัดบีบ หนีบแล้วกดนะครับที่ผมเคยลงคลิปนะครับ หนีบแล้วกดลงนะครับคีมตัด ก็คือหนีบตัว C เงี้ย จะหนีบแบบไหนก็ได้ครับหนีบแต่กดลงปิ้นครับไม่ใช่ลอยครับเดี๋ยวดึงปิ้นขาดครับต้องกดลงใช้น้ำหนักบิดซ้ายบิดขวา มันก็จะหลุดขาขาดแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยมาล้างปิ้น ล้างปิ้นด้วยแปรงทินเนอร์แล้วก็ไล่ดูลายว่าขาดไหม ไม่ขาดก็ลองไล่ดูแบบผมดูครับเผื่อเจอจุดเสียจุดเดียวกันครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองกันครับตอนนี้ผมชี้จุดเสียไปเลยนะครับที่ไม่ได้ไล่วัดไฟบอกเพราะว่าผมเช็คแล้วว่าเจอตัวไหนเสียนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เสียนะครับ ต่อตรงก็ได้ครับตามสะดวกครับ โอเคครับผมนี่ครับก็คือตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมประกอบลองภาพครับเพราะยังไม่ได้ลองภาพเพราะดีเลย์ดังแป๊กละ นี่ครับ เดี๋ยวมา ลองดูเลยครับ นะครับ เสียบปลั๊กตอนแรกตรงนี้ LED ไม่ติดครับ LED ตรงนี้ไม่ขึ้นครับสีแดงสีเขียวอะไรไม่ขึ้นมันกับพริบอะไรเลยครับ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องครับตอนนี้ เนี่ยติดแล้วครับสีแดงไฟกระพริบ ดูเลยนะครับ นี่ครับ ติดเรียบร้อยครับ ภาพก็คงไม่ต้องลองครับถ้าติดขนาดนี้ละ โอเคเอาเป็นแนวทางนะครับ ว่าตัวไหนเสียผมว่ามันเชื่อมันต้องมีตรงกันอยู่ครับเพราะผมเจอเครื่องที่2แล้ว ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม